สำหรับช่วง Motor Drive ในวันนี้เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของยานยนต์พลังงานลูกผสมไฮบริดโมเดลใหม่ล่าสุดกับ Honda Civic Hybrid ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เพื่อพิสูจน์สมรรถนะให้ได้เห็นกันว่าจะขับสนุกเร้าใจเหมือน Civic เอฟ บี หรือประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ค่ะ Honda เริ่มต้นโปรเจกต์ไฮบริดในโมเดล Civic ด้วยการแชร์แพลตฟอร์มกับ Production Car โดยเริ่มตั้งแต่โมเดล อี เอส หรือรุ่น Dimension เป็น Generation แรกเมื่อปี สองพันหนึ่ง และพัฒนาต่อเนื่องสู่รุ่น เอฟ ดี ที่ขับเคลื่อนด้วยต้นกำลังลูกผสมคือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นโมเดลที่สอง ซึ่งเปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันห้า และทำตลาดต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันสิบ ก่อนจะถึงโมเดลล่าสุดของ Civic Hybrid Generation ที่สาม ตัวถัง เอฟ บี ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกทางฝั่งอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และเปิดตัวที่เมืองไทยเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีให้เลือก สอง รุ่นคือ รุ่นไฮบริดราคา หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นไฮบริด Navi คันที่เรานำมาทดสอบในวันนี้ด้วยค่าตัว หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับรูปลักษณ์และดีไซน์ภายนอกนั้นแน่นอนว่ามันต้องดูคล้ายกับ Civic เอฟ บี กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการแชร์แพลตฟอร์มร่วมกัน และก็เหมือนจะเป็นสูตรสำเร็จก็ว่าได้กับการแต่งหน้าทาปาก เพื่อให้ดูเป็นรถประหยัดรักโลก โดยงานนี้ Honda ได้ทำการแปลงโฉมให้ดูหล่อใสสไตล์ไฮบริดด้วยการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ที่ตกแต่งด้วยเลนส์สีฟ้าใส Clear Blue และโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ใหม่เป็นกรอบสีฟ้าที่ทำให้มันดูดีและสะอาดตามมากขึ้นพร้อมระบบส่องสว่างแบบ เอช ไอ ดี และระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ ส่วนด้านข้างนั้นเปลี่ยนจากแม็ก สิบหก และ สิบเจ็ด ในรุ่น Standard ที่หนักกว่า แล้วเอาล้ออัลลอยสไตล์ที่ดีไซน์เน้นอากาศพลศาสตร์มากกว่าความสวยงาม ขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยางขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หกสิบห้า อาร์ สิบห้า มาใส่แทน เพื่อช่วยลดภาระให้กับขุมพลังที่ต้องแบกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจากแบตเตอรี่ ชุดมอเตอร์ไฟฟ้าและอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ กิโลกรัม ส่วนบั้นท้ายมีการตกแต่งเพิ่มเติมให้หล่อใสแบบครบสูตร โดยไฟท้ายใหม่ ซึ่งเปลี่ยนไฟเบรกมาเป็นแบบ แอล อี ดี ที่ดูสวยงามแปลกตา และน่าหลงไหลกว่าเดิม พร้อมตกแต่งด้วยเลนส์สีฟ้าแบบเดียวกันกับไฟหน้าเพื่อความลงตัว และที่ขาดไม่ได้คือโลโก้ไฮบริดบนฝากระโปรงท้ายฝั่งขวาเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้เป็น Civic เวอร์ชันรักโลก ถึงแม้จะถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเพียงไม่กี่จุดก็ตาม แต่มันกลับช่วยเปลี่ยนจากลุคที่ดูสปอร์ตในเวอร์ชันเครื่องเบนซิน ให้กลายเป็นหล่อเนียบเหมือนคุณชายแห่งวังจุฑาเทพ ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นมาต่อกันที่ห้องโดยสารซึ่งยังมีภาพรวมใกล้เคียงกับ Civic รุ่น Standard เครื่องเบนซิน แต่จะแตกต่างกันตรงที่แผงหน้าปัด ซึ่งเพิ่มหน้าจอบอกสถานะการทำงานของระบบไฮบริด พร้อมระบบ Eco Assist เพื่อช่วยให้ขับขี่ได้ประหยัดมากขึ้น และ Eco Mode ปุ่มสีเขียวทางฝั่งขวาที่ช่วยลดการใช้พลังงานสิ้นเปลือง พร้อมฟังก์ชัน Eco Coaching กับ Eco Score ที่จะแสดงผลจากพฤติกรรมการขับขี่ โดยจะมีการให้คะแนนสะสมสไตล์เดียวกับ Jazz Hybrid เป็นลูกเล่นหลังจากขับขี่ในแต่ละครั้ง ส่วนฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นยังคงมีให้เกือบครบ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่ฝั่งขวาและสวิตช์ควบคุมหน้าจอ iMid ที่ฝั่งซ้าย รวมถึงฟังก์ชัน Bluetooth ปุ่ม Start เครื่องยนต์พร้อมระบบ Smart Key และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ซึ่งเสียอย่างเดียวที่แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาไม่ได้ รวมถึงเบาะหนังนุ่มๆ ที่ขาดระบบปรับไฟฟ้าไปสำหรับที่นั่งฝั่งคนขับ ซึ่งควรมีสำหรับรถราคาเกิน หนึ่ง ล้าน และปิดท้ายด้วยระบบนำทางพร้อมเครื่องเล่น ดี วี ดี ที่มีเฉพาะในรุ่น Navi คันนี้ กับค่าตัวที่อัพขึ้นมาอีก ห้าหมื่น บาทจากรุ่น Hybrid Standard นอกจากดีไซน์ที่ดูทันสมัยกับบรรยากาศอบอุ่นนั่งสบายสไตล์หรูด้วยเบาะหนังสีเบจ แอร์เย็นๆ เครื่องเสียงเพราะๆ ภายในห้องโดยสารของ Civic Hybrid ใหม่ ยังคงเอกลักษณ์และออปชั่นเกือบทั้งหมดแบบเดียวกับ เอฟ บี รุ่นท็อปแล้ว Civic Hybrid ยังมีสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นเบนซินอยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือเบาะหลังนุ่มๆ ที่ไม่สามารถพับได้เหมือนรุ่น Standard เนื่องจากด้านหลังเบาะจะใช้เป็นที่เก็บแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ขุมพลังใต้กระโปรงซึ่งถือว่าเป็นหัวใจดวงใหม่ที่ถูกจับมาแทนที่เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ ลิตร ในรุ่น เอฟ บี นั้น Honda เลือกเอาเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ลิตร เอส โอ เอช ซี ไอ วี เทค บล็อกเดียวกับ ซี อาร์ แซด แต่มีการลดกำลังอัดลงเล็กน้อย ทำให้มีกำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันแปดร้อย รอบ พร้อมกำลังเสริมจากมอเตอร์ไฟฟ้า ไอ เอ็ม เอ ที่มีม้าให้ใช้เพิ่มอีก ยี่สิบสาม ตัว ตั้งแต่ในรอบต่ำ หนึ่งพันห้า ร้อยสี่สิบหก ถึง สามพัน รอบต่อนาที ซึ่งทำให้ Civic Hybrid ใหม่มีพละกำลังแบบเบ็ดเสร็จจากทั้งสองต้นกำลังที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่พอช่วยสร้างแรงดึงได้อีกนิด ตั้งแต่ออกตัวที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก รอบ ที่ระดับ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตรค่ะซึ่งนอกจากสเปคที่พอใช้งานปกติได้สบายๆแล้ว Civic Hybrid โมเดลล่าสุดคันนี้ยังทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ชุดใหม่จากเดิมแบบ Nickel Metal Hydride มาเป็นแบบลิเธียมไอออนที่ทั้งบางและเบากว่า แถมยังสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้นอีกด้วยซึ่ง Honda เองมั่นใจในประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลูกนี้มาก และกล้ารับประกันในส่วนของแบตเตอรี่นานถึง สิบ ปี พร้อมการันตีทั้งไฮบริดระบบอีก ห้า ปีเลยทีเดียว เรียกว่าใครที่เคยกังวลเรื่องแบตเตอรี่จะเสีย และต้องเปลี่ยนในราคาสูงนั้นหายห่วงไปได้เลยค่ะ ส่วนระบบส่งกำลังนั้นเปลี่ยนมาใช้แบบ ซี วี ที แทนเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดเดิมในรุ่น เอฟ บี เพื่อให้เหมาะกับการขับขี่เชิงประหยัด และยังได้ความนุ่มนวลมาเป็นของแถม ซึ่งจากที่ได้ขับทดสอบนั้น รอบเครื่องยนต์จะค่อนข้างต่ำ เช่น ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องจะอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และขยับขึ้นมาเป็น สองพันสองร้อย รอบที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าทั้งตัว หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ ลิตร ส่วนขั้นตอนการทำงานของระบบไฮบริดใน Civic Hybrid ใหม่นั้น ถือว่าไม่แตกต่างจากไฮบริดทั่วไปทั้งในและนอกค่าย คือมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยเสริมแรงตั้งแต่ออกตัว และจะปรับสู่โหมด อี วี ที่ใช้ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในการขับเคลื่อน เมื่อขับขี่ที่รอบต่ำคงที่ ความเร็วประมาณไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับปริมาณประจุไฟฟ้าที่เหลืออยู่ในแบตเตอรี่ไฮบริดส่วนตอนเร่งแซงทั้งสองต้นกำลังก็จะประสานกำลังกันอย่างเต็มที่ และเมื่อชะลอตัวหรือเบรกก็จะเป็นการชาร์จไฟกลับเข้าไปเก็บยังแบตเตอรี่ จนถึงเมื่อจอดสนิทก็จะมีระบบ auto stop มาคอยดับเครื่องยนต์เพื่อประหยัดพลังงานเป็นสเต็ปสุดท้ายค่ะ ซึ่งผลที่ได้จากการทดสอบนั้นก็เป็นไปตามคาด คือให้การตอบสนองได้ไม่เร้าใจเหมือนกับตอนขับเครื่องเบนซินทั้งสองรุ่น ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ ซี อาร์ แซด Sport Hybrid ตัวแรงประจำค่ายก็ตาม แต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มากกว่า บวกกับเกียร์ ซี วี ที ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่นุ่ม และตอบสนองเรื่องความประหยัดเป็นหลัก จึงทำให้ขับมันได้ไม่เร้าใจเหมือนเกียร์แบบเดิมที่มีช่วงดึงให้รู้สึกตื่นเต้นกว่า แต่ผลที่ได้กลับมาคือตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่พอสมควร ด้วยตัวเลข สิบหกจุดสามห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมากกว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่เคยทำไว้ สิบสี่จุดสี่ห้า กิโลเมตรต่อลิตร โดยจะโดดเด่นกว่าชัดเจน ช่วงขับใช้งานในเมืองที่ประหยัดกว่าเกือบเกือบ สาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของอัตราเร่งนั้น Civic Hybrid ใหม่ถือว่าทำได้สมฐานะ เพราะด้วยเครื่องที่เล็กกว่าแรงม้าก็น้อยกว่า แถมน้ำหนักยังมากกว่าอีกด้วย แต่มันก็สามารถทำตัวเลขออกมาได้ดีที่สุดในพิกัด ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลา สิบหกจุดสอง วินาที พร้อมตัวเลข top speed ที่เค้นสุดๆ จนไปจบที่เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียงพอสำหรับการขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบาย ส่วน feeling ในการขับ Civic Hybrid ใหม่นั้น ออกแนว firm และสปอร์ตมากกว่านุ่มนวลสไตล์รถบ้าน ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ที่ไม่เบาเกินไป ที่ความเร็วต่ำและมั่นใจได้ที่ความเร็วสูง ด้วยน้ำหนักที่พอเหมาะ พร้อมการควบคุมที่แม่นยำสั่งได้ผ่านพวงมาลัยสปอร์ตตัวเล็กๆที่จับกระชับมือ และให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับตอนขับ Civic รุ่นมาตรฐาน พร้อมช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลง ซึ่งมีการปรับเช็คค่าของสปริงใหม่เพื่อให้เหมาะกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรรวมถึงน้ำหนักถ่วงของแบตเตอรี่ที่ด้านท้าย ที่ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่ารุ่น standard เล็กน้อย จากล้อและยางที่ลดขนาดลง แต่ยังคงภาพรวมที่สะท้อนความสปอร์ตด้วยอาการยุบตัวค่อนข้างน้อย จนรู้สึกได้ถึงการรีบราวที่มีมากกว่ารถ compact ซีดานทั่วๆไป ซึ่งไม่ว่าทางตรงหรือทางโค้งที่มีอาการท้ายกระดิกเล็กน้อยตอนขับ ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่โดยรวมแล้ว Civic Hybrid ยังให้ความรู้สึกที่มั่นคงปลอดภัยไปพร้อมกับความนุ่มนวลที่ยังคงไว้เพื่อความสะดวกสบายสำหรับทุกการเดินทาง รวมถึงระบบเบรกที่เปลี่ยนด้านหลังมาเป็นดรัมเบรกส่วนด้านหน้ายังคงเป็นดิสเบรกเหมือนเดิม ซึ่งต้องออกแรงเหยียบมากขึ้นกับการหยุดรถในความเร็วที่เท่ากัน และปิดท้ายด้วยระบบความปลอดภัยนั้น Honda เขาจัดมาให้ครบเซต ใกล้เคียงกับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัวท็อป ตั้งแต่ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี รวมถึงถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง สี่ จุด ทั้งคู่หน้าแบบ Dual เอส อาร์ เอส และ EyeSight Airbag ที่ด้านข้าง พร้อมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส เอ ซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ควรมีในรถระดับนี้ค่ะ สรุปแล้ว Civic Hybrid ใหม่อาจไม่ใช่รถแรงที่ขับสนุกถูกใจขาซิ่งเหมือนกับ Civic เครื่องเบนซินก็ตาม แต่มันคือ Civic อีกรุ่นหนึ่งที่ดูดีและสวยงามที่สุดอีกคันหนึ่งจากดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้าไปจนลงตัว บวกกับ handling ที่ไม่ทิ้งอารมณ์สปอร์ตอันเป็นเอกลักษณ์ของ Civic ที่สำคัญคือตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่า และช่วยให้ประหยัดได้อีกนิดกับปริมาณไอเสียที่ปล่อยออกมาในระดับต่ำกว่ามาตรฐานยูโรนั้น คือคำตอบสุดท้ายที่ถูกใจสไตล์คนรักโลกแบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ